ขวบแล้วค่ะ
เอออันนี้ถ่ายวิดีโอเหรอ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่ะอธิษฐานอธิษฐาน
อ่าอธิษฐานอธิษฐานไง
อยากมีอะไรอธิษฐานบ้าง
อธิษฐานอธิษฐานว่าอะไรดี อธิษฐานว่าอะไรดี
อ่ะเป่า
อ่าหนึ่งสองสามเตรียม
อ่าเปล่า
เปล่า
เย้
แกะชิ้นแรกก่อนนะคะ
มาของใครของใคร
ปะออก
จะชอบไหมนะ จะชอบไหมนะ คืออะไร คืออะไร
กระเป๋าเอลซ่า
เออ
ว้าวถูกใจแน่ๆเลย
เอาออกจากถุง
ถูกใจไหม
แกะออกมาสิ
อืมเป็นไง ชอบไหม
ชอบ
ไหนให้กล้องดูใกล้ๆหน่อย
อ่ะ
ไหนถ่าย
มันเป็น
อ้อมขอบคุณป้า
แพทด้วย
ยังไง
อ้อมด้วยขอบคุณป้าอ้อมด้วยทำยังไง
ขอบคุณค่ะ
ยกมือไหว้ป้าอ้อมด้วย
ขอบคุณค่ะ <laughs> ต่อไปเราจะแกะของใครคะ
ฮารุจัง
อ่า
อ่ะเดี๋ยวย่าหยิบให้กล่องไหนกล่องไหน
กล่องไหนกล่องไหน อืม จะเป็นอะไร
มันคืออะไร
มันคืออะไร มันคืออะไร
เป็นยังไง
ตื่นเต้นไหมนะ ตื่นเต้นไหมนะ
แกะได้ไหม
สองชั่วโมงนะ
อ่า
เออเวลายืนตรงกลางหน่อยยืนตรงกลาง
จะเป็นอะไรจะเป็นอะไร
โอเคยืนอย่างนั้นแหละ
มันคืออะไร
โอเค
ทะแดนทะแดน
ได้
ตุ๊กตาแคเบ
เอ้
ว้าวถูกใจเปล่า
ย เป็นไง เป็นไง
อุ้ยตัวใหญ่กว่าที่เวลามีนะเนี่ย
เอ๊ะชอบไหม กอดดิกอดหนึ่งนะนะตุ๊กตาดิ ต่อไปของใครคะ
ของพ่อ
ของพ่อ
ของพ่อ โอเค
โอ้อันนั้นเธอยังไม่เซอร์ไพรส์ของพ่อนั่นน่ะ
ของพ่อของพ่อ
นี่กล่องไหนอีกของพ่อเขาอ่ะ
มาแกะเลยมา
มีสองกล่อง อุ้ยกล่องกล่อง
ช่วย
กล่องหนึ่งของอีกกล่องของพี่ไบร์ทอันไหนอะพี่แนนอันนี้ป่ะ
อันที่เป็นของเซนทรัล
ใช่
อ๋ออันนี้อันนี้ เอออันนี้หยิบง่ายอยู่เอา
อ่า ลองดูซิของพ่อเป็นอะไร
ปู่ไม่เป็นไรหรอกเพราะปู่ถ่ายไปแล้วนี่
ของพ่อนี่แกะไวมาก
แกะ
พ่อหยิบไป
ขำตะเกียที่แบบว่าพอยกหมีปุ๊บพ่อจับกล่อง
อ่า
รวบ
เขาจะเปิด
พร้อมนะ
ผนึก
ถุงเท้าถุงเท้า
ดูซิดูซิ
อืม
อ่า
อ่า
ว้าวไหม
เวลาเหยียบ
เป็นไง
ว้าวไหม
ไปหน่อยเหยียบไปหน่อยเออ
เป็นไง พ่อซื้ออะไรให้ พ่อซื้ออะไรให้
ว้าวไหมว้าวไหม
ตุ๊กตากระต่ายหรือว่าแมวอ่ะ
อ้าว
อุ้ยเอาออกจากถุง
อ๋อ
ดูซิ
ได้ไหม
แมว
ตรงปกไหม
แกะไงอ่ะ
อ๋อหนูเห็นใน Shopee เลย
นู่นสิ
ไม่ดี ไม่ดีเหรอ ที่ไว้ซื้อใหญ่ๆนะสูงไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอานะ
อ๋อ
อืม
มันก็ร่วง
ดูเซ่ถูกใจหรือเปล่า เอาน้องไม่ต้องลุกน้องไม่ต้อง
แกะของใครเวลาแกะของใคร ของพ่อ อ่าพ่อช่วยไหม
ช่วย
อ่ะ
ไปแอบอ่ะ
พร้อมไหมเต้นของพ่อแล้วนะ
ดูซิว่าพ่อซื้ออะไรให้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเวลา
อะไรอ่ะ
ว้าว
เอ้ย
ใจสุดๆไหมเนี่ย
ถูกใจไหมถูกใจไหม
ทำอะไรได้
ชอบไหมชอบไหม
มันร้องได้ไหมลูกอุ้ยน้องชอบนะน้อง
อ๋อน้องน้องชอบน้องชอบอืมใส่จุกนมไหนขอดูหน่อยสิ
ด้านผิดด้าน
เฮ้ยลองได้ด้วย
ทีมงานช่วยหน่อย
ไหนทำไง
นี่เอาด้านนี้ยัดเข้าไป
โอ้
ใช่ไหมเอาหรือด้านนี้
ด้านนี้
น้องหลับอุ้ย
มันร้องได้ไหมอ่ะ
อ๋อด้านนี้ถูกแล้วแหละ
รู้สึกมันจะมีเสียงเพลงนะที่เขาบอก
ไม่ด้านนี้ถูก
อืมอ่ะจุ่มเลยโอ้ทำไมอ่ะอ๋อ
ไม่ไม่ได้ยินเขาบอกว่ามันมีเสียงเพลง
เฮ้ยมันหลับด้วย
มันมียี่สิบห้าเสียงอะ
เฮ้ยแล้วมันทำอะไรได้อีกพ่อมันทำอะไรได้อีก
ไม่รู้อ่ะ มันมันกระจักกระจีได้
เมื่อยแล้วสิใช่ไหม
แต่ว่าต้องเอาเอาออกมาก่อน
มันเมื่อยใช่ไหมล่ะ
เอาออก
ดูเป็น
เอาออกเอาออกได้เหรอเวลา
หลับเลย
โอ้อันนี้ของใคร
อามา
มีโบด้วย
โอ้จะเพาะกระดาษกับโบก็ร้อยกว่าบาท
เออเวลาบรรจงแกะนะลูก
ไม่รู้ก็เก็บโบไว้
อะไรอ่ะ
ของเล่นของเล่นพ่อได้เอาหันให้กล้องดูหน่อยหันให้กล้องดูหน่อยเอาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
มีมีกำลังเสริม
อ่ะ
เอ้ย น่ารักไหม
ดูข้างในไหมเวลาดูข้างในไหมอ่ะทีมงานนะ
โอ้
บินสัน
อ่าโอ้
ไหวไหมไหวไหม
อันนี้ของใครนะเวลา วันนี้ของใครนะ
ของอาแม่
อ๋ออาแม็กได้ออก YouTube ด้วยนะ อ่า แกะเลยแกะเลย
น่าจะเป็นเปียโนเลย
แม็กหน่อยเวลา
จะว้าวยัง
อ่ะแป๊บนึงทำไมเขาห่อดีจังวะ
อะไรอ่ะ
เอออะไรอ่ะเวลาไม่มีมาก่อน
อะไรอ่ะ ฮะ
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
แกะยาวมากอะมีนะ
ของแม็กเสร็จแล้วหนึ่งสองสาม
ว้าว
ว้าวยัง
เฮ้ยเขาว้าวอยู่ว้าวอยู่
ไงไงไง
มีสามกระบอก
โอ้
ปืนเลยอ่ะ
สามขนาดว่ะสามขนาด
แม่แม่
เนี่ยแม็กต้องขอกระสุนเขาเพิ่มเลย
นี่คือเนี่ย เอฟหกที่หลัง
ปืนใหญ่
แล้วพี่ไว้คือโผล่แต่มือจริง
อ่าของใครของใครเวลา
ของย่า
อ่าย่าเป็นผู้ช่วยย่าเป็นผู้ช่วย
ญี่ปุ่น
โอ้ยของย่าเป็นของญี่ปุ่นเหรอ
เฮ้ยว้าว
อ๋อ
ของญี่ปุ่นแต่
ไหม
โอเอสสร้างสรรค์อ่ะ
มาไปแกะแกะเลยนะแม่แกะแล้วนะ
โอ้โห
อ่ะเปิดเองเลย
ตื่นเต้นไปด้วยข้างนี้ข้างนี้นะแกะ
โรลเลอร์เบลด
ว้าว
ชอบหรือเปล่า
นี่แหละ
ยังคุยกันอยู่เลยว่าตอนนั้นเรื่องโรลเลอร์เบลดเนาะเวลา
ใช่อันนี้คือกิจกรรมร่วมกันเนี่ย พ่อพ่อหิ้วมือแม่หิ้วมือโอ้โหจะเล่นด้วย
โอเค
ใส่เลยเหรอล้มนะ
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
เดี๋ยวลง
เอาอะไรไปเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหลืออีกตั้งกี่กี่กล่องสองกล่อง
โอเค
เวลาเหลืออีกสองกล่องเลย
ไปอันนี้ อันนี้ของแม่อีกกล่องนึงใช่ไหม
ตัดไปเลยเอ้า
ตัดไปเลย
เอาเวลาก็ผิงเวลาไปอ่ะฉีก
ฉีกเลย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้
อะไรอะไรอะไร
เครื่องครัวหรือเปล่า
สุดท้ายของใครอ่าจะชอบไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ มันคือบ้านเลี้ยงกระต่ายแมว
อ๋อ
หมา
ไหนดูดี
มันเป็นกระ
มันเป็นกระเป๋าด้วยอ๋อ
ไม่มีที่เล่นดูบ้าน กระเด้งไปที
เวลามีความสุขมากเลยค่ะ เพราะวันนี้เป็นวันเกิดเวลาหกขวบ